ปลาซิวยายน่ะหลายแท้เบิ่งมึงดูนี่ เฮ็ดเพื่อกินดีเนาะหมกหม้อดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ยายเอ็ดหมกหม้อปลาซิวได้ค่ะ เห็นอยู่บ่ปลาซิวยายน่ะหลายแท้ ตำเครื่องแกงดีกว่าค่ะ กินหมกหม้อปลาซิวเนาะค่ะเนาะ อันนี้มีพริก มีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ ยายละตำซะเดียวเลยค่ะ ตำแค่นี้ละค่ะ ตำพ่อยั่วๆ ปลาซิวค่ะ ยายเอ็ดไว้แล้วอันนี้นะ เสือหม้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้พริกที่เราตำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เสิร์ฟไปเลย เสิร์ฟรสดีจักน้อยค่ะ ผงชูรสค่ะ เฮือนยายขาดไม่ได้ผงชูรสนะ มากหลาย น้ำปลาแดะค่ะ คนก้อนค่ะ เสิร์ฟพริกน้ำค่ะ ต้นหอมค่ะ ใบแมงลักค่ะ เสิร์ฟลงไปเลยค่ะ เราจะปรุงทุกอย่างอยู่ในหม้อนี้ก่อนค่ะ ถึงเราเอาไปตั้งไฟ เติมน้ำจักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บัดนี้ก็ไปตั้งไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปล่อยไว้แบบนี้ล่ะค่ะ สุกเลยจึงมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะ หมกหม้อยายละสุกอยู่บ่ โอ้ เป็นไงเลยคะ หมกหม้อของยาย ยายขอชิมก่อนเด้อค่ะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ ขมอำลำ สุกแล้วค่ะ ปลาซิวสุกง่าย แล้วก็ไปกินเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยายพากินหมกปลาซิวครับมื้อนี้
หมกหม้อปลาซิวค่ะ
อืมหมกหม้อ
พอดีได้ปลาซิวมา
มาหลายอยู่ อืม
เห็นชัดอยู่ค่ะ หมกหม้อยาย
เออ เออ
ก่อนอื่นกะ ยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ในเด้อค่ะเด้อ เวลายายเอ็ดคลิปใหม่อะ จะได้เห็นก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ มาจ้า หาข้าวหาปลามากินน้ำเดียวค่ะ มื้อนี้นะ
อืม อ่ะ ปั่นข้าวให้ยาย
ยายกินก่อนละ
อืม
หมกปลาซิว
อืมแซ่บ
อืม
ตอนชิมก็คือว่าขมฮะ
อืม <laughs> เฮ็ดเองกับมือ <laughs> ปลาก็หามาเอง <laughs> อืมแซ่บ ได้เป็นเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งแล้วเนาะ
แซ่บจนหิวข้าวก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ไก่ทอดนะครับเนาะ นี่ชิ้นหนึ่ง ไปสีก่อน เอาได้
ได้ เค เอฟ ซี ค่ะ
<laughs>
บ่ตู้หมกปลาซิว
สูหมกปลาซิวอะไรหรอกหมกปลาซิวเหนือกว่า ฝนก็กำลังตกตกมันมือไหม พายุเขานะครับเนาะ
ก็พอโจ๊กหั้นละจึงไปได้ปลาซิวมา
อืม อืม ฝนตกน้ำก็ไหล มันเลยไปใส่ตรง
พากันไปเฮ็ดแข่งฝนเฮ็ด
<laughs>
ได้หลายหลายค่ะจักว่าเอ๊ะเคยกิน
อืม
จันเป็นปลาแดะปลาซิวอยู่
<laughs>
ตอนชิมน้ำน่ะว่าขม
อืม กินกับข้าวพอดี ขมนิดๆไม่ได้ขมหลาย
ว่าทางขาดบวกผมเลยล่ะ
อืม สำหรับคนกินขมนี่สิบ่ฮู้เลยบ่ฮู้สึก
อืมฝนตกแห้งอีกละ
อืม
ไปการป่าบ่
<laughs> มันบ่ อืม
<laughs> หนาวแล้วค่ะลมหนาวก็มาแล้ว
อืม ลมหนาวกับวีวีค่ะเริ่มละ เบิดเบิดสิ้นเดือนนี้น่าสิหนาวนะ เนื้อบ่
แตง
อืม เอาตัวนี้เอาตัวนี้ถึงมันจะแป้งมัน นี่เนื้อมัน
โอ้เนื้ออกมัน
อืม
โอ้ฝนตกแห้ง
อืม
อืม
ฝนตกดีหลายก็หอมกับเปื่อยเพราะหอม ยายก็ปลูกไว้อยู่ ซื้อตลาดก็แพงโพดโอ้สามร้อย
<laughs>
<laughs> กินง่ายเนาะครับเนาะ ปลามันตัวหน่อยแล้วบ่มีกลาง
ฉันว่าประการปลาซิวติดคอ
<laughs> ฝนตกก็เสียงดังนะครับเนาะเพราะหลังคาไม่ทันจิต ซ้ำนี่แหละเนาะอืม จังไดก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมในคลิปนี้ เราชมในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
ฝนตกแห้งโพดค่ะ
เออฝนตกแห้งปวด